ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดี เล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ วรรคที่ 18 มลวรรควรรณนา เรื่องที่ 8 ให้ตามศรัทธา พระพุทธภาษิต ททติเวยถาสัทธัง ยถาปสาทนังชโน ตัทธโยมังกุโตโหติ ปเรสังปานะโภชเน นะโสทิวาวารติงวา สมาธิงอธิคัจฉติ ยัสสะเจตังสมุชฉินนัง มูลคัจฉังสมูหตัง สเวทิวาวารติงวา สมาธิงอธิคัจฉติ คำแปล ชนย่อมให้ทานตามศรัทธา หรือความเลื่อมใสของตน ผู้ใดย่อมเก้อเขิน คือไม่ทำตนให้พอใจในข้าวและน้ำของผู้อื่น เท่าที่เขาให้ ผู้นั้นย่อมไม่บรรลุสมาธิทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนอาการเช่นนั้น ท่านผู้ใดตัดขาดแล้ว ถอนขึ้นทำให้สิ้นรากแล้ว ผู้นั้นย่อมพบสมาธิทั้งกลางวันและกลางคืน อธิบายความ การถวายปัจจัยสี่แก่ภิกษุสามเณร สมณพราหมณาจารย์ หรือการสงเคราะห์อนุเคราะห์เพื่อนฝูงบริวารชนนั้น บุคคลย่อมทำตามศรัทธาตามความเลื่อมใสของตน นอกจากนี้ไทยธรรมก็เป็นส่วนสำคัญมาก คือบางคนมีศรัทธามากแต่ไทยธรรมมีน้อย ก็ย่อมต้องให้น้อย คือไม่สามารถจะให้มากได้ บางคนมีไทยธรรมมาก มีของมาก แต่ศรัทธาเลื่อมใสมีน้อย ก็ให้มากไม่ได้เหมือนกัน บางคนศรัทธาก็น้อย ของก็มีน้อย ก็ต้องให้น้อยอยู่นั่นเอง ส่วนคนที่จะให้มากได้ก็ต่อเมื่อศรัทธามากด้วย มีของอยู่มากด้วย ให้ไปแล้วตนก็ไม่เดือดร้อน การให้ทานนั้นทรงสอนว่าต้องไม่ให้กระทบตน คือไม่ถึงกับทำให้ตนเดือดร้อนและไม่กระทบผู้อื่น คือไม่ทำเพื่อข่มผู้อื่น แต่ควรทำเพื่อบูชาคุณท่านผู้มีคุณ สงเคราะห์อนุเคราะห์ท่านผู้ควรได้รับการสงเคราะห์อนุเคราะห์เช่นนั้น ไม่ทำเพื่อเอาหน้า เพราะการทำเช่นนั้นก่อให้เกิดการแข่งดีและเดือดร้อนแก่ตนเอง หรือคิดหาทางกำจัดผู้อื่นโดยตรงหรือโดยอ้อม เป็นเหตุก่อความทะเลาะวิวาทและเบียดเบียนกัน ผู้ใดไม่พอใจในข้าวน้ำที่คนอื่นให้ย่อมเดือดร้อนเอง ไม่สามารถทำใจให้สบายมีความสุขได้ ใจที่ขาดความสุขย่อมไม่อาจบรรลุสมาธิได้เลย บางคนเขาให้น้อยไปก็ติเตียนว่าให้ไม่พอกิน เขาให้มากไปก็ติเตียนว่าให้จนกินไม่หมด เสียข้าวของโดยใช่เหตุ เขาให้ของไม่ดีก็ติเตียน ให้ของดีก็ติเตียนว่าดีเกินไป มนุษย์ใช้ของอะไรกินของอะไรวิเศษถึงป่านนี้ ดังนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าเป็นคนเลี้ยงยากและอัธยาศัยไม่ดี ส่วนอัธยาศัยดีและเป็นคนเลี้ยงง่ายนั้น เขาให้อย่างไรก็พอใจอย่างนั้น กล่าวสรรเสริญคุณแห่งของที่เขาให้เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ให้ สมดังคำว่า ผู้ให้ย่อมบันเทิงด้วยการให้ ส่วนผู้รับย่อมให้ความสุขแก่ผู้ให้ด้วยการกล่าวคำน่ารัก คือปิยวาจา การให้เป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง การช่วยเหลือผู้อื่นนั้นทุกสังคมทุกชาติยอมรับว่าเป็นความดี แต่การทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นไม่ใช่ของง่าย ถ้าทำไม่ถูกวิธีอาจให้โทษแก่ผู้ทำได้มาก มากกว่าการไม่ทำเสียเลย ถ้าท่านสังเกตให้ดีจะเห็นว่าคนที่กลับเป็นศัตรูกับเราก็คือ คนที่เราเคยช่วยเหลือเคยอุปการะนั่นเอง การอุปการะคนเป็นมีดสองคมเหมือนกัน ถ้าอุปการะถูกคนดีก็ดีไป ถ้าอุปการะถูกคนเลว เขาจะใช้ความเลวมาเป็นโทษแก่ผู้อุปการะ ทำนองเดียวกับที่ชาวนาช่วยเหลืองูเห่า พอมันฟื้นขึ้นมา มันก็กัดชาวนาที่ช่วยเหลือมัน ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะรู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่าคนที่เราไม่เคยอุปการะทำให้เราเสียอีก การทำความดีจึงไม่ใช่ของง่าย ต้องทำด้วยความฉลาดเหมือนกัน ถ้าทำไม่เป็นจะกลายเป็นทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป ในการทำความดีมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง คือความริษยาจากคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ชิดที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องนั่นเอง เข้าทำนองที่พระท่านหลวงวิจิตรวาทการได้กล่าวไว้ว่า อันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่พอเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ในหมู่พี่น้องท้องเดียวกัน บางครอบครัวที่ไม่ได้อบรมใจอย่างดี ยังมีความริษยากัน แข่งดีกัน ยิ่งลูกพ่อเดียวต่างแม่ ยิ่งมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันมาก อันที่จริงความดีนั้นไม่ต้องไปชิงใคร เพราะสามารถทำให้เกิดขึ้นในตนได้ทุกโอกาส ความดีที่บุคคลทำให้เกิดขึ้นในตนแล้ว ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ทำดีให้พ้นจากความเสื่อม ไม่ตกไปในที่ต่ำ มนุษย์เรานี่ก็แปลก เมื่อเขายังไม่ดีหรือไม่ค่อยดีก็อยากให้เขาดี แต่เมื่อเขาดีขึ้นมาจริงๆ หรือดีเกินหน้าตนไปก็มักริษยาเขา หาทางกำจัดคุณความดีของเขา ถ้าเขาไม่ดีก็ตำหนิติเตียนเขาต่างๆนานา พอเขาดีเด่นขึ้นมาก็ติเตียนเขาอีก ประการหลังนี้มักเกิดจากความริษยา อย่างไรก็ตามขอร้องว่าถึงอย่างไรอย่างไรก็ขอให้ทำความดีเข้าไว้ ย่อมจะดีกว่าการทำความชั่วอย่างแน่นอน และที่แน่นอนที่สุดคือการทำความดี ย่อมให้ความสบายใจกว่าการทำความชั่ว ส่วนจะทำความดีอย่างไรอย่าให้เด่นนั้น เป็นเรื่องยากลำบากอยู่สักหน่อย เพราะคนทำความดีมากๆก็มักจะเด่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้ามันเด่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวก็ช่างมันเถิด ขอแต่อย่าต้องการให้เด่น คืออย่าทำดีเพื่อเอาหน้า หรือเพื่อได้หน้าได้ตา โดยการเบียดเบียนหรือใส่ร้ายผู้อื่น คืออย่าเหยียบผู้อื่นขึ้นไป ทำอย่างนั้นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน พระศาสดาตรัสเทศนาเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุหนุ่มชื่อติสสะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบภิกษุหนุ่มชื่อติสสะ พระติสสะนั้นเที่ยวติเตียนทานของชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปหมด แม้ทานของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านก็ติเตียน อสทิสทาน ทานที่ไม่มีทานอื่นเสมอเหมือนของพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ไม่พ้นจากการถูกติของพระติสสะ เมื่อได้ของเย็นก็ไม่พอใจ ได้ของร้อนก็ไม่พอใจ ติเตียนไปหมด เมื่อได้ของน้อยก็ติเตียนว่าให้เหมือนไม่เต็มใจให้ตระหนี่ เมื่อได้ของมากก็ตำหนิคนให้ว่าในเรือนของคนพวกนี้คงไม่มีที่เก็บกระมัง ความจริงควรให้ปัจจัยแก่ภิกษุเพียงพอยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น ของอันมากมายเหล่านี้ต้องวิบัติไปไร้ประโยชน์ แต่พอปรารภถึงทานในตระกูลของท่านแล้วก็ชมเชยไม่หยุดหย่อน เป็นต้นว่าน่าชมเชยจริง เรือนของพวกญาติของเราเป็นโรงเลี้ยงภิกษุทั้งหลายผู้มาจากสี่ทิศ ความจริงพระติสสะนั้นไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตอะไร เป็นเพียงบุตรผู้รักษาประตูคนหนึ่ง เที่ยวไปกับพวกช่างไม้ผู้ท่องเที่ยวไปในชนบท ถึงนครสาวัตถีแล้วติสสะจึงขอบวช ภิกษุทั้งหลายเห็นและได้ฟังพระติสสะเที่ยวติเตียนทานของคนทั้งหลายไม่หยุดหย่อน คงจะเกิดหมั่นไส้ขึ้นมา อยากจะสอบสวนดู จึงถามถึงบ้านญาติของพระติสสะว่าอยู่ที่ใด เมื่อทราบแล้วได้ส่งภิกษุไป 2-3 รูป ภิกษุ 2-3 รูปนั้นไปสืบดูในหมู่บ้านที่พระติสสะอ้างถึง แต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักพระติสสะเลย ในที่สุดได้ความจากชาวบ้านแถบนั้นว่า พระติสสะเป็นลูกชายของคนเฝ้าประตูคนหนึ่ง ซึ่งเที่ยวไปกับพวกช่างไม้ ทราบข่าวว่าไปบวชอยู่ที่เมืองสาวัตถี ภิกษุ 2-3 รูปนั้นทราบความแล้วกลับมาเมืองสาวัตถี แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายทั้งหลาย ก็กราบทูลพฤติการทั่วไปของพระติสสะให้พระตถาคตทรงทราบ พระตถาคตตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชื่อติสสะเที่ยวโอ้อวดในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้มักอวดแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสกดาหกะชาดก ความว่า พระติสสะสมัยเป็นนายกดาหกะไปสู่ที่ต่างๆ เที่ยวพูดอวดถึงทรัพย์สมบัติมากมาย นายตามมาจึงได้รู้ว่าที่แท้นายกดาหกะ ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเป็นต้น พระทศพลตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดเมื่อชนทั้งหลายให้วัตถุมากบ้าง น้อยบ้าง เศร้าหมองบ้าง ประณีตบ้างแก่ภิกษุอื่น ไม่ให้แก่ตน ภิกษุนั้นเป็นผู้เก้อเขิน ฌานก็ดี วิปัสสนาก็ดี มรรคและผลก็ดี ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุเช่นนั้น ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมด้วยพระคาถาซึ่งยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า บุคคลย่อมให้ตามศรัทธา ตามความเลื่อมใสของตนเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟัง ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ